บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาก็มีแนวทางในการใช้ AI มากขึ้นใช้ Automation มากขึ้น พี่หนอมมองปรากฏการณ์นี้ยังไง นี่คือเรื่องปกติของตลาดหุ้นหรือเปล่า ธุรกิจก็จะต้องพยายามทำกำไรแล้วก็ลดต้นทุน
ถ้าในปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่องของการลดคนเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากในอเมริกา แต่ผมเชื่อว่าบริษัทในประเทศไทยคล้ายๆกันคือพยายามเลี้ยงดูแลคนในประเทศเพราะว่ามันเป็นค่านิยม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการไล่คนออก คนที่จะไปสมัครงานคนก็ไม่ค่อยกล้าเหมือนกันเพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไม่กี่เดือนเขาก็เอาเราออกถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของค่านิยมที่คนไทยปัจจุบันเนี่ยยังกลัวๆกันอยู่บริษัทหลายแห่งก็เลยไม่ค่อยมีการจริงๆเนี่ยเขาทำแต่เขาทำเงียบๆ เขาไม่ได้ประกาศเป็นข่าวนะครับใหญ่โตว่าเฮ้ยฉันจะretire
ค่ะ
หรืออะไรก็ตาม